ก็อาหารเช้าที่โรงแรม นี่ก็ไข่ดาวครับ ไส้กรอกกับแฮม ข้าวสวยกับข้าวผัดไข่ครับ ศรีสะเกษนี่ ข้าวดูดีเลยครับ เส้นใหญ่ผัดขี้เมากับ คะน้าหมูกรอบครับมะระตุ๋นซี่โครงหมูใส่เกากี้ด้วย ถ้วย ต้มครับ ข้าวต้มหมูใส่เครื่อง สถานีไข่ครับสั่งไข่ได้ ไข่ม้วนไข่กวนไข่กระทะไข่ดาว มุมสลัดกับกาแฟครับ แล้วก็มีถั่วธัญพืช เครื่องชงกาแฟครับ จะทานกาแฟอะไรก็กดได้นะฮะ ผมเอาชานมแล้วกันวันนี้ น้ำส้ม น้ำแข็ง นม แล้วก็มีซีเรียลโกโก้ครันช์กับคอนเฟลกครับ มีมุมขนมปังครับ นี่ด้านหน้าก็ต่อกับล็อบบี้นะฮะ นี่ก็มีมุมก๋วยเตี๋ยว เอาก๋วยจั๊บ เอาก๋วยจั๊บถ้วยครับ นี่ครับก๋วยจั๊บ ก็นี่ก๋วยจั๊บครับ แล้วก็ เอามาอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ ลองดูนะครับ ก็มี ผัดขี้เมา มีข้าวผัดนะครับ มีไข่ดาว มีแฮม นะฮะ